ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมแจ็ค S Dimension นะครับ ก็วันนี้คิดถึงคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ที่เขาบอกให้ผมไปดูโน้ตบุ๊กแถวเซียร์รังสิตนะ เป็นโน้ตบุ๊กพวกมือสองอะไรต่างๆอะไรพวกนี้ก็ผมก็อยากไปเหมือนกันนะครับ ก็เลยคิดว่าเราอาจจะลองเดินทางไปด้วยรถไฟฟ้านะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะ ผมจะเริ่มจาก สถานีนี้นะครับ ไปที่ตรงนี้แล้วไปต่ออันนี้นะครับ ช่วงแรกๆของคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กเท่าไหร่ ใครที่อยากไปดูราคาโน้ตบุ๊กเลยก็ข้ามไปก็ได้นะ แต่ว่าใครที่อยากเดินทางไปด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูนะว่าไปสถานีอะไรบ้างนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะ ได้ข่าวว่าขึ้นรถไฟฟ้าฟรีนะครับ ก็เลย ใช้โอกาสนี้นะครับ ไปเซียร์รังสิตซะเลยนะครับ แต่ก็ได้ข่าวว่าเซียร์รังสิตเนี่ยเขา ต้องมีการต่อรถไปอีกนะ ไม่ใช่แค่นั่งรถไฟฟ้าไปได้ถึงเลย นะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ จะ นั่งอะไรกันไปบ้างนะครับ อ่ะ ไปด้วยกันเลยครับ บอกกันตรงๆเลยว่าผมก็เพิ่งเคยขึ้นเหมือนกันนะครับ ปกติขับแต่รถยนต์ส่วนตัวนะ แต่วันนี้มาแปลกนะครับ มากับรถไฟฟ้าเลย
ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ สามารถรับบัตรฟรีได้ที่ตู้จำหน่ายตั๋วเลยนะคะ
ตอนนี้ผมอยู่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ต่อสีเขียวนะ แล้วก็ไปลงตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะไปเซียร์รังสิต โอเค ประมาณนี้ไปกันต่อเลย อันนี้ BTS ห้าแยกลาดพร้าว คนค่อนข้างจะ เยอะเลย ท้ายขบวนพอดี ไป เอาเลยครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับสำหรับนี่เซียร์รังสิตนะครับ โอเค ก็อันนี้ ไม่ได้รถมานะครับ ใช้เวลาเดินทางนี้ก็นานเลยนะ อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ part การเดินทางเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่ร้านแรกผมเจอแล้ว เนี่ย แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นจอนะ ผมก็ไม่กล้าเดินเข้าไปหรอกนะครับ ก็ ไม่รู้จักอะไรของเขาเนาะเอาเป็นว่าเนี่ยผมไม่ดูไกลๆนะ มีเริ่มอยู่ ห้าพัน กว่าบาทก็มี นะครับสำหรับตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็มีจออะไรต่างๆ นะครับเนี่ย ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยร้าน เอ็ม เจ นะ ก็คือเริ่มอยู่ ห้าพันเก้าร้อย อ่ะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ ห้าพันเก้าร้อย เจ็ดพัน กว่าบาทก็มีโน้ตบุ๊กมือสอง เนี่ยประมาณนี้แล้วก็อุปกรณ์คอมต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นกัน นี่ มาอีกที่หนึ่งก็เจออีกร้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เยอะนะเนี่ย จอคอม สามร้อยเก้าสิบ บาท เกรด B สิบเก้า นิ้ว นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นอุปกรณ์ตั้งโต๊ะซะเป็นส่วนใหญ่อ่ะนี่โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กตรงนี้นี่ เต็มเลย เริ่มอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย ครับ นี่ไปเรื่อยๆนะพวก ไอ ห้า Gen เจ็ด นะ สามพัน กว่าบาท แล้วก็ไล่มาถึงหมื่นกว่าบาทที่เป็น ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด อะไรประมาณนี้นะครับก็ลองมาดูนะนี่ร้านนี้นะครับ เยอะแยะเลยไปร้านอื่นต่อนี่มีอีกมีอีกตรงนี้ นะครับ เริ่มเท่าไหร่ <laughs> เริ่ม สองพันห้าร้อย ครับ Celeron เอ็ม สี่ศูนย์สองศูนย์ นะครับอ่าแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนี่ มีมีทับเกมมิ่งด้วยครับ Ryzen เก้านะลองมาดูนะนี่ร้านนี้ นะครับผม อ่านี่ก็จอ เก้าร้อยบาท นี่ขายดีด้วยนะกำลังขายได้เลยนะครับ อ่าเดินต่อไปเดินต่อไป อ่านี่ก็มี อันนี้ก็เห็นเริ่มอยู่ สี่พัน กว่าบาทเรียงรายกันแบบนี้ เยอะแยะเลย อ่านี่ก็รับซ่อม อืม คือผมก็ไม่ชัวร์นะว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ซ่อมเสร็จแล้วเรามาขายต่อหรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กมือสองที่คนอื่นเขามาฝากขายอะไรแบบนี้อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับต้องอ่าถามกับเจ้าของร้านเองนะลองมาดูกันแบบเบื้องต้นนะคลิปนี้ยังไม่ได้เจาะรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ เราก็เดินทางครั้งแรก อะไรต่างๆก็อาจจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ด้านนี้ผมอาจจะไม่เข้าไปนะผมจะเดินไปด้านนู้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินมาด้านนี้ อันนี้ก็ น่าจะเป็นโซนลำโพงมือสองหรือเปล่าผมไม่ชัวร์ เนี่ยมีแต่ลำโพงหมดเลยนะ เนี่ยก็คือลงจากชั้นสองอ่ะแล้วก็จะไปเจอร้านพวกนั้น นะครับ เอ็น พี อี อะไรสักอย่าง อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดู ฝั่งนี้กันต่อนะครับฝั่งนู้นเลย อ่ะ อ่านี่เก้าอี้ gaming ก็มี นะครับ ประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็ ร้านรับซ่อมอีกแล้ว นะครับแล้วก็มี โน้ตบุ๊กมือสองเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเริ่ม ห้าพัน กว่าบาทตัว gaming แปดพันเก้าร้อย นะครับ Acer Nitro อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เยอะนะอันนี้ก็ปรินเตอร์ เป็นปรินเตอร์เหมือนเดิม นะครับ นี่ อันนี้ก็ บอร์ดการ์ดจอแรงต่าง นะครับนี่รับซ่อมด้วยทั้ง พี ซี ทั้งโน้ตบุ๊ก นะครับ อ่าด้านนี้ก็มีอันนี้เป็นเซตเลย อันนี้ ไม่แน่ใจว่ามือสองหรือเปล่าครับเริ่มประมาณหมื่นต้นๆนะพวก Core ไอ สาม นะครับ Gen สิบ อะไรประมาณนี้ อ่าแล้วก็เป็นร้านไอที ฝั่งนั้นก็ปิดหมดแล้วอ่ะทุกคนตอนนี้ผมก็เดินมาโซนแบบ ซ้ายสุดอะนะครับโซนซ้ายสุดเลย ก็ มีหลายร้านนะนี่ ร้านนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกกล้องวงจรปิดต่างๆต่อมาก็นี่เลย ร้านนี้ก็มีพวกจออะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับโน้ตบุ๊กก็มีด้านในนะ แต่น่าจะน้อยอ่ะส่วนใหญ่เขาเน้นไปทางพวกจอพวกอะไรพวกนี้ นะครับแล้วก็พวกเดสก์ท็อปเป็นเซตอะไรแบบนี้ นะครับอ่ะร้านต่อมาก็นี่เลยจอเหมือนกัน นะครับแล้วก็เดสก์ท็อปต่างๆนะ ห้าพัน กว่าบาท เจ็ดพัน กว่าบาทก็มี นะครับอ่ามีกระเป๋าโน้ตบุ๊กด้วยเนี่ยสามร้อยกว่าบาท อ่า เออจอเยอะมากเลยครับทุกคน อันนี้คือ
ครบสิบหกกติกาของรอบที่แล้วนะครับ
อันนี้คือเป็นคนที่มาครั้งแรกนะครับ
ยกเดียวจบ
ครั้งแรกเลย
ถ้าหมดเวลา
อ่า อันนี้ก็จะเป็น
จะมีต่อเวลาตั้งแต่สิบนาที
ลำโพง นี่ นี่ก็โน้ตบุ๊ก
นับเพิ่มนะครับ
สี่พันเก้า
เฉพาะรอบนี้นะครับ
นะครับห้าพันกว่าบาท
คนที่จะแจ้งผล
หมื่นเดียวก็ Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด ก็มี
เลยนะครับ
นะครับ
ไม่ใช่ว่าอายุเองนะครับ
นะสเปคส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ ก็จะเป็นพวก Pentium อ่ะ เริ่มต้นอ่ะ Pentium แล้วก็มี ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด อะไรมานี้นี่ ไอ เจ็ด อ่า ไอ เจ็ด Gen แปด แปดพันเก้า นะครับ แล้วก็ ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด อ่า ตัว TUF Gaming Gaming ก็มีด้านบน อ่า แล้วก็ Legion นะ หมื่นหกเก้า หนึ่งหกห้าศูนย์ นี่ หนึ่งหกห้าศูนย์ เอ่อ หนึ่งหกศูนย์ที่ ไอ หมื่นหกเก้า เนี่ย หลายร้านเลย เอ้ย หลาย หลายตัวเลยนะครับ ตั้งแต่โน้ตบุ๊กทำงานถึงโน้ตบุ๊ก gaming อ่ะ แต่เท่าที่ดูก็คือโน้ตบุ๊ก gaming จะมีตัวเลือกน้อยหน่อยนะครับ นี่ ก็คือโซนซ้ายสุดเลยทุกคน อ่า ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรละ ก็จะเป็นพวกร้านทั่วๆไป เจ วี ไอ ที City Banana นะครับ Banana เยอะมากนะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาชั้นสามแล้วครับทุกคน ชั้นสี่คงไม่ได้ขึ้นไปนะ เพราะว่าเป็นศูนย์อาหารนะครับ ก็ปิดไปหลายร้านนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านทั่วไปนะ Advice อะไรแบบนี้นะครับ Advice Banana อันนี้ก็เป็นร้านไอทีทั่วไปนะ อันนี้ก็เกี่ยวกับกล้องรถยนต์ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นพวกรับซ่อมโน่นนี่นั่นเหมือนกันแหละนะครับ เนี่ยมือสองเริ่ม เจ็ดพันเก้า นี่ สี่พันเก้า ก็มี ไอ ห้า Gen สาม อ่า ไอ เจ็ด Gen หก อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เดสก์ท็อปเริ่ม สองพัน กว่าบาทก็มี นะครับ เป็นตัว Core ไอ ห้า Gen สี่ นะครับ เนี่ยหลากหลายรุ่นอยู่ฮะ อยู่หน้า เจ บี เลย นะครับ อ่า นี่ก็ซ่อมเหมือนกัน เป็นเครื่องปริ้นละนะครับ เป็นเครื่องปริ้นต่างๆแล้ว ตรงนี้ นี่ วนกลับมาก็เจออีกนะครับ ตรงนี้ ตัว Dell ไอ สาม Gen หก เริ่ม ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ประมาณนี้ นี่ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็มี Core ทู Duo นะครับ ถูกมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนซ่อมนะฮะ ด้านหลัง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่เดิม คิดว่าหมดตรงนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมีแล้วมั้ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านซ่อมเลยนะ แต่ว่าโซน โซนเมื่อกี้ที่เราเดิน ขวามือผมเมื่อกี้ก็เยอะอยู่นะ นี่ก็จะเป็นซ่อมนะส่วนใหญ่ นี่ก็จะเป็นจอต่างๆ โอ้ยมี Mac ด้วยฮะ ใครเป็นสาย Mac ก็นู่นเลย อ่า ร้านนี้ก็ขาย Mac เริ่มอยู่ประมาณสัก เก้าพันเก้าร้อย นะตัว Mac เจ๊เอ้ยไม่ใช่ เจ็ด เจ็ดพันเก้าร้อย ครับ เจ็ดพันเก้าร้อย เก้าพันเก้าร้อย ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคนก็อันนี้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าคร่าวๆนะ เท่าที่ผมมานะครับ คือผมก็ไม่เคยมาพูดตรงๆนะครับ มาครั้งแรกเลย นะครับ ก็มีหลายราคานะครับสำหรับพวกโน้ตบุ๊กมือสองก็เริ่มประมาณสัก สองพัน กว่าบาทก็มีนะ แต่ว่าต้องต้องเป็นพวกสเปคเก่าๆ พวก Core ทู Duo อะไรเงี้ย หนึ่งพันเก้าร้อย เงี้ยที่ผมเห็นเมื่อกี้นะครับ ถูกมากนะครับ ถูกมากก็ใครที่อยากซื้อโน้ตบุ๊กมือสองผมว่าก็น่าสนใจนะ ตามที่ ผู้ชมคนหนึ่งเขาได้เม้นไว้นะครับก็น่าสนใจหลายๆรุ่น นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะถ้าเกิดผมไม่ได้ลง detail อะไรเยอะแยะมากมายสำหรับ ร้านที่ได้เห็นกันนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับแล้วก็ ไม่กล้าไปถ่ายมั่วๆนะโดนรวบเอานะครับเอาเป็นว่าใครที่อยู่แถวนี้แล้วก็อยากได้โน้ตบุ๊คมือสองอ่ะผมว่าก็น่าสนใจหลายๆรุ่นก็น่าสนใจกว่า โน้ตบุ๊คมือหนึ่งบางรุ่นอย่าง TUF Gaming เมื่อกี้หมื่นกว่าบาทหมื่นหกเก้าเป็นหนึ่งหกห้าศูนย์นะก็ก็น่าสนใจ นะครับหรือว่าบางตัวนะเป็นหนึ่งหกหกศูนย์ Ti หมื่นหกเก้าแบบนี้ผมก็น่าสนใจอยู่สำหรับสาย gaming นะครับ เนี่ย อันนี้ผมก็ ถ่ายจบที่ชั้นสามนะส่วนในเรื่องของข้อมูลหรือว่าในเรื่องของราคาผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกมากนะเอาเป็นเบื้องต้นแล้วกันพอให้ได้เห็นกันเบื้องต้นว่าเฮ้ยโน้ตบุ๊กมือสองเนี่ยราคาประมาณเท่านู้นเท่านี้สเปคประมาณไหนเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เอ่อ เท่าที่เดินมาก็เดินมาไม่กี่ชั้นนะก็ไม่ได้สำรวจลึกอะไรประมาณนั้นนะคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเรียกว่าเป็นการเอ่อ vlog นะครับเราเดินทางด้วยรถสาธารณะนะครับไม่ได้ใช้รถส่วนตัวก็อาจจะทุลักทุเลหน่อย ในเรื่องของ part การเดินทาง นะครับอ่ะคลิปนี้ก็มานี้ครับสำหรับผมแจ็คเดมิชันก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ